ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ในเพลงที่ร้องกับซันนี่ ก็พยายามให้เสียงออกมาเหมือนกันแต่ว่า มันก็คือธรรมชาติมันไม่ใช่
ในหัวก็ยังเป็นอืม
มันโพรงมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ ไบร์ทก็เป็นคนที่ทำการบ้านมานะ แบบว่า เราทิ้งไว้ว่าเมื่อวันจันทร์นะคะเข้ามาดูตอนแรกนะเราก็จะเข้ามาดูกันว่า จะ คือยังไม่อยากคิดให้ก่อนเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นครูคิดหมด
อืม
อืม
คือเราคิดได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าอยากเห็นไอเดียของแต่ละคนอะไรเงี้ยไบร์ทก็จะคิดมานู่นนี่
อืม อืม
ค่อยๆมาวันละนิดวันละหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเค สุดท้ายก็สรุปมาให้ฟังวันนี้ก็ ถือว่าโอเคทั้งสองเพลงเพลงช้าของไบรท์เนี่ยเธอมีเวลาฟังแค่ไหนเนี่ย จริงๆก็ไม่ใช่ทางไบรท์อีกอะ ไบรท์ก็ไม่ใช่ R&B
อืม
เขา คือคน R&B ลูกเอื้อนก็จะคม แต่ไบรท์ก็จะมาเป็นป๊อปมากกว่า มันจะนวลกว่าค่ะ เวลาเอื้อนก็ต้องเราต้องกำกับเขาว่าแบบว่าขอคมๆเวลาหยุดตรงไหนต้องให้มันชัดอะไรเงี้ย ลูกเอื้อนเวลามันแบบหยุดกึกมันต้องกึกจริงๆอะไรเงี้ยเขาจะชอบลากยาวไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า เรื่องอื่นๆความขยันอะไรก็ไบร์ทก็ยังขยันเหมือนเดิม
อืม ในทาง dance ไบร์ทก็ขยันมากค่ะแล้วก็จริงๆแล้วรู้สึกได้เลยว่าน้องกังวลที่จะต้องสู้กับซันนี่แล้วก็เคด้วยเพราะว่า
ใช่ ใช่ ใช่
เราจะเอาอะไรมาสู้ดีดังนั้นเนี่ยทาง dance ก็ต้องช่วยผมหน่อยนะครับก็คืออยากจะได้ท่าเยอะๆได้
ค่ะ
ซึ่งบางท่อนของเพลงอาจจะไม่ต้องเต้นก็ได้แต่คือดีอย่างไบร์ทรับฟังแล้วก็ทำการบ้านมาดีตลอด ก็ให้อะไรไปก็ทำได้อะก็ถือว่าก็โอเค
พี่ว่าส่วนหนึ่งไบร์ทเลือกสองเพลงเนี้ย คงอยากแบบ
อยากลอง
ทำอะไรแปลกๆ
ที่
อืม
ด้วยใช่เพราะว่า
ท้าทาย
ไบร์ทจะชอบความท้าทายเนาะเท่าที่เราดูนะเหมือนแบบว่าได้โจทย์ท้าทายแล้วมันแบบมันอยากทำอยากมันแบบว่า
อืมใช่ใช่ อืมใช่ใช่
ไอเดียมันพุ่งอะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาก็เลยมาเลือกเพราะว่ามันไม่ใช่ทางเขาสักอันเลย
ใช่ใช่
<laughs> ทั้งร็อกก็ไม่ใช่
อืม แล้วทาง dance อะเขาจะกังวลมากกับเพลงซันนี่เพราะเขาจะรู้สึกว่าพี่ซันนี่จะต้องแบบ
พี่ซันนี่เก่ง
ก็เขาเห็นมาแล้วไงใช่ไหมเห็นมาแล้ว
อุ้ย ไบร์ทจะใส่อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยคือบางอย่างวันแรกแรกที่เจอไบร์ทเขาก็ใส่อะไรแบบมั่วซั่วไปหมดเพราะว่าอยากจะให้มีเยอะๆไว้สู้กับ
ใช่
ใช่ใช่
ซันนี่ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อ่ะ
ก็มาใน class acting ก็เหมือนนะคะแบบไม่มีจังหวะหยุดเลยอ่ะ เหมือนกราฟแบบขึ้นตลอดแต่ว่าเป็นขึ้นที่ไม่คมอ่ะ
อืม
สมมุติไอ้เพลงเร็วกับที่ซันนี่มันเด้งทั้งตลอดทั้งเพลงแล้วไปรอบเวทีแล้วก็เลยบอกว่า คือวันจันทร์เขาบอกว่า ผมตั้งใจว่าผมจะทำไปทางพี่ซันนี่เลยครับอะไรเงี้ยคือเขาบอกเราว่าอย่างนั้นเสร็จแล้วพอเรามาดูเราก็ตายแล้วถ้าคุณจะมาทางเขาอะ มันจะต้องมันอันตรายเพราะว่าเขามันคือทางเขาข้อที่หนึ่ง
เขาก็
ใช่
ฉะนั้นคุณจะต้องมีแบบลูกฮุกแต่ตอนนี้มันเลอะเขาก็บอกผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะอัดมาทางเขาหรอกครับแต่ว่าผมอะ ถ้าเป็นผมร้องเพลงนี้ผมก็ทำแบบนี้อยู่ดีถ้าร้องเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยบอกงั้นต้องปรึกษาครูแดนซ์เพราะว่าถ้าคุณมันเลอะแล้วมันไม่มีจุดพีค
อืม อืม
แต่ดูว่าเขากังวลนะคะเขากังวล
น่าจะกังวลทั้งสองเพ แหละ
อืม
เพราะตอนที่สอนร้องก็เหมือนกันก็กังวลอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบว่า เขาก็รู้ว่ามันทางซันนี่แล้วแบบว่าจะสู้ยังไงดี
อืม
ตรงเนี้ยพี่ซันนี่ต้องมี ไม้เด็ดแน่นอนในตอนช่วงหลังที่มีโซโล่อยู่ว่างๆอยู่เนี้ยพี่ซันนี่ต้องจัดเต็มแน่เลยแต่ไม่รู้อะไรแต่แบบว่า
แล้วเขาคิดว่าแบบพอบนเวทีอาจจะเป็นอะไรที่แบบเขาคาดไม่ถึงไงเขาเลยคิดเยอะ
หลายคนก็จะแบบ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ ก็ค่อนข้างเป็นกังวลก็เลยบอกว่า ไบร์ทมีสัญชาตญาณการลุกการรับที่ดีคือแบบว่า เพราะเราทดสอบแล้วในตอนสอนไงคะว่าสมมติว่าครูเป็นซันนี่แล้วครูใส่เต็มที่นะลูกเราก็แบบใส่ทุกอย่างที่เรานึกออกว่าซันนี่น่าจะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วให้ไบร์ทตอบโต้มา ทั้งเพลงช้าเพลงเร็วเขาก็ตอบโต้ได้ดีไงคือเราก็บอกว่าแล้วเราก็ต้องดูจังหวะเขาด้วยนะไม่ใช่ร้องทับเขานะลูก
อืม
อืม
ก็ต้องแบบถึงถ้าเขาแบบปี๊ดไปยาวๆเราปล่อยเขาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราซัดตอบอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็อ๋อ เข้าใจแล้ว
อืม
ใช่ประกอบร่างได้ ก็คิดว่า วันนี้คงจะได้ดู สรุปอีกทีหนึ่งว่าจะตัดทอนหรือจะเพิ่มเติมอะไรตรงไหนไป
ใช่
ค่ะ เนส
แน่